สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 3 ตุลาคม 2024 แอดมินนำเรื่องราวสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังครับ การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 2 และ 3 ตุลาคม 2024 หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้เข้าทำการยิงสกัดกั้นโดรนชนิด SAH 136131 ในหลายพื้นที่ในยูเครนครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า นายเดนิปรอเปตรอฟหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียชนิด SAH 136131 มีการสกัดกั้นด้วยปืนต่อต้านอากาศยานครับและสามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ในพื้นที่ตรงนี้ รวมแล้วในค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพยูเครนได้ทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียจำนวน 105 ลำที่กองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนหน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนรวมทั้งกองทัพอากาศ หน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่สามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้ 78 ลำจากทั้งหมด 105 ลำ และ 23 ลำถูกระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสกัดกั้นโดรน สกัดกั้นไว้ได้อีก 23 ลำด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และมีรายงานว่าโดรน 1 ลำบินกลับเข้าไปยังเบลารุสในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียโจมตีเข้าใส่อาคารที่พักอาศัยในพื้นที่จังหวัดคาคิฟประเทศยูเครน เป็นเหตุให้มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ 8 ราย มีเด็ก 3 ขวบได้รับบาดเจ็บด้วย ตามการรายงานได้ระบุว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตีอาคารที่พักอาศัยดังกล่าวด้วยระเบิด KAB อัยการของยูเครนได้เดินทางไปตรวจสอบในพื้นที่ที่กองทัพรัสเซียเข้าทำการโจมตีที่พักอาศัยในจังหวัดคาคิฟเพื่อเก็บหลักฐานดำเนินคดีกับกองทัพรัสเซียต่อไป แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ 3 ตุลาคม 2024 กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีรถส่งแก๊สที่กำลังขนส่งไปให้ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเชนิฮิฟประเทศยูเครน กองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีรถขนส่งแก๊สดังกล่าวเป็นเหตุให้รถขนส่งแก๊สเกิดการระเบิด และมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 3 ราย เป็นเด็กอายุ 6 ขวบ 1 ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 4 ราย เป็นเด็กอายุ 4 ขวบและ 13 ขวบ รวมทั้งมีผู้ชายได้รับบาดเจ็บอีก 2 ราย ในวันนี้ 3 ตุลาคม 2024 มาร์ค รูธ ประธานเสนาธิการทหารประเทศสมาชิกเนโตได้เดินทางไปยังกรุงเคียฟประเทศยูเครน มาร์ค รูธได้ฟังแผนแห่งชัยชนะของยูเครนจากประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน ได้มีการปรึกษาหารือถึงแนวทางที่จะสนับสนุนกองทัพยูเครนสนับสนุนทหารที่อยู่แนวหน้า ยูเครนได้รายงานสถานการณ์การสู้รบ สิ่งที่ทหารแนวหน้ากำลังต้องการรวมทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เซเลนสกี้ได้กล่าวต่อมาร์ค รูทนั่นก็คือ การเข้าเป็นสมาชิกเนโตอย่างสมบูรณ์แบบ มาร์ค รูทได้กล่าวว่าเวลานี้ยูเครนใกล้ชิดกับเนโตมากกว่าที่เคยเป็นมาก่อน ตามการรายงานได้ระบุว่าการที่ประเทศพันธมิตรของยูเครนจะมีการพิจารณาให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลทำการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้หรือไม่นั้น เรื่องนี้จะมีการพิจารณาตัดสินใจร่วมกัน ในการประชุมรามสเตนในวันที่ 12 ตุลาคม 2024 นี้แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ 3 ตุลาคม 2024 ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่โรมาเนียจะจัดส่งให้กับยูเครนนั้น วันนี้เดินทางไปถึงยูเครนแล้วครับ ตามที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนได้บอกว่ายูเครนยังคงมีความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศ สิ่งนี้ก็เห็นได้ชัดเจนครับ เพราะว่ากองทัพรัสเซียโจมตียูเครนในแต่ละวันนั้น ใช้โดรนคามิกาเซ่นับร้อยลำครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียนั้น เวลานี้กองทัพรัสเซียสามารถผลิตโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮด136 ในแต่ละวันได้หลายลำครับ และมีความสามารถที่จะนำไปใช้ในการโจมตียูเครนได้อย่างต่อเนื่อง จะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในช่วงที่ผ่านมากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ชนิดนี้เข้าทำการโจมตียูเครนจำนวนมากครับ ครั้งละจำนวนมากมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ยูเครนต้องการก็คือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เพียงพอและสามารถสกัดกั้นการโจมตีจากรัสเซียได้ มากไปกว่านั้นสิ่งที่ยูเครนกำลังรอคอยนั่นก็คือการอนุมัติจากพันธมิตร ให้ยูเครนสามารถโจมตีพื้นที่เป้าหมายทางทหารในดินแดนของรัสเซียโดยการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลจากประเทศพันธมิตร เวลานี้ยังไม่มีการอนุมัติครับ แต่ว่าจะมีการประชุมในวันที่ 12 ตุลาคม 2024 นี้ ก็คงต้องรอคอยติดตามกันต่อไปครับ เพราะว่าในเวลานี้กองทัพรัสเซียยังคงใช้เครื่องบินรบ บินออกจากสนามบินในรัสเซีย เข้ามาทำการโจมตียูเครนด้วยมิสไซล์รวมทั้งการใช้พื้นที่ทางทหารของกองทัพรัสเซีย ปล่อยโดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันครับ ตามการรายงานจากหนังสือพิมพ์เดอะสปิเจลของเยอรมนีได้รายงานว่า ถ้ายูเครนได้รับอนุมัติให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล เข้าทำการโจมตีลึกเข้าไปในแดนของรัสเซียได้ ตามการรายงานได้ระบุว่ายูเครนจะสามารถโจมตีโครงสร้างสำคัญทางด้านการทหารของกองทัพรัสเซียได้ถึง 261 พื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินทางทหาร คลังอาวุธขนาดใหญ่รวมทั้งฐานทัพของกองทัพรัสเซียที่เป็นฐานใหญ่ในรัสเซียด้วย ถ้ายูเครนได้รับอนุมัตินะครับ ตอนนี้ยูเครนก็คงต้องรอไปก่อน ในขณะที่ประเทศพันธมิตรยังไม่อนุมัติ ยูเครนก็คอยป้องกันการโจมตีจากรัสเซีย เรียกได้ว่าป้องกันทุกวันทุกวันครับ ตามเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเวลานี้จะสังเกตเห็นได้ว่ายูเครนเองก็ไม่สามารถป้องกันไว้ได้ทั้งหมดครับ ยังมีมิสไซล์รวมทั้งโดรนคามิคาเซ่ของรัสเซียที่ยังสามารถพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายต่างๆในยูเครนได้ ไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างที่พักอาศัย และพื้นที่ทางทหารอื่นๆ ดังนั้นยูเครนจึงรอคอยในการที่ประเทศพันธมิตรของยูเครนจะอนุมัติให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียได้ รอคอยต่อไปครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพทหารยูเครนกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ 30 ได้เข้าทำการโจมตีรถถังของกองทัพรัสเซียในพื้นที่การสู้รบแห่งหนึ่ง ดูจากการเข้าโจมตีก็คงจะเป็นการใช้โดรนมังกรพ่นไฟครับ เมื่อมังกรพ่นไฟได้บินไปใกล้ๆ ก็พุ่งทะยานเข้าใส่รถถังของกองทัพรัสเซียทำให้รถถังคันดังกล่าวเกิดการระเบิดและเกิดไฟลุกไหม้ นี่ก็เป็นทหารยูเครนจากกองพันยานยนต์ติดอาวุธที่ 72 ครับ ได้ใช้โดรนคามิคาเซ่เข้าทำการโจมตี ยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซียในพื้นที่สมรภูมิการสู้รบบูเลดา การโจมตีด้วยความแม่นยำทำให้ยานยนต์ของทหารรัสเซียเกิดไฟลุกไหม้แล้วได้ปลดปล่อยควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 3 ตุลาคม 2024 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าทหารรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 656,710 นาย เสียชีวิตเพิ่ม 1,150 นายเมื่อวานนี้ รถถังถูกทำลายเพิ่ม 6 คัน รถเกราะลำเลียงพลถูกทำลายเพิ่ม 17 คัน ปืนใหญ่ถูกทำลายเพิ่ม 37 กระบอก ระบบต้านอากาศยานถูกทำลายเพิ่ม 1 โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลายเพิ่ม 43 ลำ ตัวเลขที่มีการอัปเดตล่าสุด ยูเครนสกัดโดรนของรัสเซียได้ 78 ลำ ซึ่งเป็นโดรนคามิกาเซ่ รถบรรทุกน้ำมันถูกทำลายเพิ่ม 58 คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายเพิ่ม 12 ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน การสู้รบกันอย่างหนักยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดคาคีฟ โดเนต ซาโปริเซีย และเคอร์ซอน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ